Story to Tell คือเกมสยองขวัญแนวจิตวิทยา ที่สร้างขึ้นด้วยเด็กชายอายุเพียง 15 ปีชาวสเปน เขาบอกเอาไว้ว่าเขาเป็นคนที่จดจำความฝันของเขาได้แม่น และเรื่องราวในวันนี้มีชื่อว่า Greyville Stay นะครับพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่ามันคือฝันร้ายของเขาในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นั่นเองนะ สวัสดี ผมชื่อเซบักเป็นชื่อบนอินเทอร์เน็ตนะ ผมฝันร้ายเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ผมจำได้อย่างชัดเจนเลยว่าผมกำลังไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่กลางป่า ที่นั่นคือที่ที่ฝันร้ายเริ่มขึ้น มาเลยครับคุณผู้ชม เริ่มมากับบ้านสีแดงหลังหนึ่งซึ่งเปิดไฟสว่างอยู่ กลางป่านะครับ โอ้เปิดไฟฉายได้ ตรงนี้มีส้วมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่งเราเข้าไปได้ปะ ลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปไม่ได้ ติดนะครับ ติดกำแพงที่มองไม่เห็น โอเค แล้วก็มีถังขยะวางอยู่ตรงนี้ พร้อมกับเป็นกระท่อมเล็กๆตรงนี้นะครับ มีกล่องเครื่องมือกับ อะไรวะเนี่ย วิทยุสื่อสารเหรอ ทำไมเด็กอายุ15เดี๋ยวนี้มันเก่งจังวะ ตอนผม15ผมลืมมาแล้วนะครับ ผมทำอะไรอยู่ <laughs> แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ทำอะไรแบบนี้แน่นอนน่ะ ประตูมันล็อกน่ะ กุญแจน่ะมันอยู่ใต้กล่องเครื่องมือ อ๋อ ไอ้กล่องเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราเดินเข้าไปดูเนี่ยครับ ไป เอากุญแจกัน กลับไปครั้งนี้กูเจอกับอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เกมไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าเราจะต้องเจอกับอะไร เจอกับผีหรือเจอกับตัวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ นี่ไงเจอกุญแจแล้ว โอเค คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็น่าจะไม่ make sense เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นความฝันไง อย่างที่หลาย ๆ คนรู้คือความฝันเนี่ยมันจะมั่วซั่วไปหมดใช่ไหม เพราะงั้นเรามาไขประตูบ้านเข้าไปดีกว่า ผมจำได้ว่าเมื่อผมเดินผ่านประตูเข้ามา และทันทีที่ผมก้าวเข้าไปเนี่ย ผมก็อยากเข้าห้องน้ำทันที แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องเอาขยะไปทิ้งก่อน แล้วคือเราเข้าห้องน้ำไปก่อนไม่ได้เหรอวะ นี่ไงถุงขยะ เราจะรักสะอาดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก่อนอื่นขอสำรวจบ้านก่อนครับ ตรงนี้เป็นมุมครัวนะครับ มีซิงค์ มีขวดเบียร์อยู่ด้วย ตู้เย็นเปิดได้ครับ ปิดไป เปิดได้ชั้นเดียว ตรงนี้เป็นทีวีนะครับ แล้วก็มีรูปวางอยู่เป็นโต๊ะรับแขก โอเค แล้วก็มีชั้น2ด้วยบ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำมั้ง ใช่จริงด้วยนะครับ เราฉี่ไม่ได้จริงด้วย โมดต้องเอาขยะไปทิ้งก่อนเนี่ยครับ แล้วมึงฉี่ก่อนไม่ได้ได้ไงวะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดฉี่ในความฝันนี่คือฉี่รดที่นอนป่ะเนี่ยไอ้หนุ่ม <laughs> กำลังจะบอกไม่ใบ้หรือเปล่าว่าผมอายุ15แล้วผมยังฉี่รดที่นอนอยู่ <laughs> ถังขยะอยู่นี่ ทิ้งครับผม เอ้า มี2ถุงซะอีก ชั้นแรกเราก็เดินหมดแล้วเนี่ยครับเพราะงั้นอีกถุงหนึ่งมันน่าจะอยู่บนชั้น2หรือเปล่า เฮ้ย หนังสือมัน ลงมากองอย่างนี้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ เฮ้ย มีใครแอบเข้าบ้านกูปะเนี่ย ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ปิดประตูก่อนเลย น่าอยู่บนชั้น2นะครับ อีกถุงหนึ่ง ขึ้นไปดูสิ สวัสดีครับ อันนี้ห้องใครอะ เปิดไม่ได้ครับห้องนี้ เอ้ยห้องนี้ล่ะ มีใครอยู่ไหม ไม่รู้ว่าผมจะเจอกับผีเจอกับคนนะ อันนี้เป็นห้องนอนเหรอห้องนอนใหญ่นะครับโอเค เก็บมาอีกถุงนึงครับ บรรยากาศมันน่าคิดถึงอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือน Fear to Fathom อยู่นะ จะว่าไปคือพอเขาหมดภาคแล้วเนี่ยมันไม่ทำต่อแล้วเหรอผมรอติดตามอยู่นะครับ อยากเล่นมากๆเลยอะ คุณพี่เป็นใครวะเนี่ย มาทำไมอะ เฮ้ย ขอโทษนะครับคุณเป็นใครน่ะอ๋อสวัสดีฉันเป็นนักสืบนอกเครื่องแบบนะจากสถานีตำรวจเกวิล อ๋อครับเธอเห็นข่าวแล้วหรือยังนะ ยังครับ ข่าวอะไรวะคือตอนนี้เราเจอปัญหาอยู่นะมันมีนักโทษหลบหนีน่ะคือว่าเราพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายในป่าแห่งนี้นะเราก็เลยต้องมีการลาดตระเวนแล้วก็ค้นหาในพื้นที่นี้ระวังตัวเอาไว้ด้วยลายนุ่ม โอเคครับ ถ้าเธอต้องการอะไรก็แจ้งให้ฉันทราบได้เลยนะฉันจะอยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงแต่ครั้งหน้าไม่ต้องโผล่มาแบบนี้แล้วได้ไหมอะคุณพี่ น่ากลัวชิบหาย โอเคเรารู้แล้วเนี่ยเฮ้ยปิดประตูบ้านก่อน อย่าแอบเข้าบ้านผมนะ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย คือคนนะครับ เป็นเรื่องของคน โอเคไม่ใช่ผีนะโอ้ยไม่ใช่จะเข้าไปที่นี้ตลอดเลยถังขยะถังขยะอยู่นี่ ทิ้งไหมครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปคืออะไรกันนะ โอเคปิดประตูด้วยครับ Let's go ไปชั้น2บ้านกันดีกว่าคุณผู้ชม ชั้นแรกมันเฮ้ยเราจะฉี่นี่หว่าลืมไปเลยว่าเราปวดฉี่ โอ้ย เรียบร้อยเด็กอายุ15คนนี้นะครับฉี่รดที่นอนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยผมก็ต้องขึ้นไปทำการบ้านของผมข้างบนที่คอมพิวเตอร์ แต่ว่าห้องนี้มันเปิดไม่ได้อะมันเป็นบ้านเราทำไมเปิดไม่ได้วะ แย่แล้วไง โอเคเรา เสียงอะไรวะ เราปิดประตูก่อน แล้วก็ทำการบ้านเนี่ยครับที่คอมพิวเตอร์ของเราโทรศัพท์ก็ไม่ได้มา เที่ยงคืน42ผมได้ยินเสียงดังมาจากข้างล่างผมต้องลงไปเช็ค เอาแล้วไงคุณผู้ชมครับเสียงใครแม่งมาเคาะประตูวะจังหวะนี้ มีคนดักอยู่หน้าห้องผมหรือเปล่า ไม่มีครับ ห้องนี้เปิดได้ยังวะ ก็ยังเปิดไม่ได้ ห้องนี้มันมีอะไรอยู่วะทำไมมันเปิดไม่ได้สักทีอะ เฮ้ย ประตูห้องน้ำเปิด ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เปิดประตูหน้าไว้นี่เอ้าประโยคของเด็กคือมันตกใจกับประตูหน้าบ้านเปิดนะครับแต่ว่าผมตกใจกับประตูห้องน้ำแม่งเปิด เฮ้ยแล้วม่านมันก็โดนลูดด้วยคุณผู้ชม เข้าไปไม่ได้ชิบหายแล้วมันมีคนแอบอยู่ในบ้านเราจริง ผมต้องปิดเหรอ หรือว่าต้องออกไปดูวะ ออกไม่ได้ด้วยครับ ปิดประตูไป จังหวะนี้มีใครแอบอยู่ในห้องกูปะเนี่ย อย่านะอุ้ย อุ้ยติดอะไรอะ อยู่ๆผมก็จำได้ว่าซิงค์เนี่ยมันเปิดอยู่ผมต้องลงไปดูก่อนที่ผมจะทำการบ้าน แต่จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับเราต้องลงไปปิดซิงค์ล้างจาน อยู่ดีก็เปิดอยู่นะครับน้ำ อยู่ตรงไหนวะซิงค์กู ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ซิงค์อะไรอยู่ในห้องน้ำวะนี่ไงอยู่นี่โอ้โหน้ำเจิ่งเลยครับ ระบายน้ำออกเรียบร้อย ผมก็ต้องไปโอ้ย เสียงอะไร เฮ้ยประตูห้องน้ำ เปิดนะเว้ย เฮ้ยใครอยู่ข้างในอ่ะ ชิบหายละเราออกไปดูตรงข้างหน้าได้ไหม เปิดไม่ได้ด้วย ข้างบน ก็ยังไม่เปิดนะประตูนี้ มีใครอยู่ในบ้านกูวะเนี่ย เปิดไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ชวบไม่มีใครอยู่ ปิดประตูไป เราต้องทำการบ้านต่ออีกเหรอ ขณะที่ผมทำการบ้านอยู่เนี่ยเครื่องปั่นไฟก็ดับผมเลยต้องไปเปิดมัน แล้วถ้าให้เดานะครับเครื่องปั่นไฟมันก็ต้องอยู่ตรงกระท่อมตรงนั้นใช่ไหม ไอ้กระท่อมที่เราเข้าไปจะเข้าผิดหลายรอบแล้วนะครับที่เข้าไปเอากุญแจ ไปครับคุณผู้ชม let's go ตามผมมาครับฝันละเฮ้ยประตูห้องน้ำเปิดอีกแล้ว อะไรวะ ชอบแอบใช้ส้วมกูจังวะเนี่ย ฉี่อีกไม่ได้แล้วเนี่ยครับ พี่นักสืบมันจะมาดักผมหน้าประตูอีกไหมเนี่ย ฮึบ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไม่มีครับ นี่ครับกระท่อมนี้ ไม่มีใครอยู่ข้างในครับเอ้ยนี่ไงเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องมืออะไรกดไม่ได้เลยนอกจากเครื่องปั่นไฟครับ ต้องการแก๊สโซลีนอีกโอ้โห ผมจำได้ว่ามันมีแก๊สโซลีนเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องของผม คนดีๆที่ไหนเขาไปเก็บแก๊สโซลีนไว้ในข้างบนห้องกันวะและเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าด้วยนะ ไปครับคุณผู้ชมเฮ้ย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  ใครอะ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม มันเข้ามาในห้องนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ล็อก แล้วไม่ว่าผมจะปิดห้องนอนกี่ครั้งนะครับมันก็จะเปิดเสมอ ตู้เสื้อผ้า เปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้สักตู้เลย มันแอบอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ในบ้านเหรอ หรือว่าอยู่ในนี้ คุณผู้ชมเตรียมนะครับ3 2 1เอ้า ไม่มีแต่เราเจอแก๊สโซลีนนะครับ ผมลืมปิดประตูหน้าไว้ด้วยโอ้โหแย่แล้ว นี่เรื่องแย่กับแย่นะครับพี่นักสืบอยู่ไหนวะไหนบอกว่าจะอยู่แถวนี้ไงถ้าเกิดผมต้องการความช่วยเหลือ แต่พี่อยู่ไหนอะพี่ ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้เราต้องปั่นไฟเพื่อทำการบ้านให้เสร็จ เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องนี้ไหมอะคือเขาใส่มาเฉยๆหรือว่าเราต้องใช้วะกล่องเครื่องมือด้วย Shit คุณทำให้ผมตกใจนะ ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่ในเวลานี้อ่ะหนุ่มน้อย generator ผมมันดับนะครับตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับฆาตกรบ้างไหมอะครับตอนนี้ยังไม่มีเลยนะแต่เราก็มีสายตรวจในพื้นที่นะเพื่อที่จะค้นหาอยู่นะตอนนี้เธอก็เข้าบ้านไปแล้วก็ไปพักผ่อนได้แล้วนะ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โหพี่มึงจะมาแบบนี้อีกกี่รอบวะเนี่ย ตี 3:27ครับ ผมตื่นขึ้นเพราะว่ามีเสียงดังมากจากห้องน้ำข้างนอกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมว่าจังหวะนี้แหละไอ้ผู้หมวดคนนั้นอ่ะมันคือคนร้ายหลบหนีเองเว้ยคุณผู้ชม เชื่อผมปะ กดที่เตียงนอนไม่ได้ด้วย ห้องน้ำข้างนอกมีเสียงดังมา ดูจากตัวนี้ได้ไหมอะ ดูไม่ได้ด้วยครับ มันอาจจะเป็นคนร้ายหลบหนีเองก็ได้นะ คือสายสืบคนนั้นนะมันบอกว่ามันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหมแต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันได้เลยนะครับว่ามันเนี่ย คือคนร้ายหรือคือตำรวจ อันนี้หรอ น่าจะนี้นะเพราะว่าเมาส์มันล็อกมันที่นี่อ่ะ แต่ถ้าเขามีคนนั่งอึอยู่เราเปิดไปมันจะเสียมารยาทหรือเปล่าวะ เปิดดูเลยกัน What ใครวะเนี่ย สวัสดีครับ คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันแค่ ไม่มีอะไรอะ คุณหมายถึงอะไรน่ะไม่มีอะไรอะผมเพิ่งได้ยินคุณทำเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมากเลยนะโทษทีนะ อย่าทำให้ผมต้องโทรเรียกตำรวจเลยนะด้วยเรื่องที่คุณทำอยู่เนี่ย จุดๆแต่นี่มันกลิ่นอะไรวะเนี่ย คงจะเป็นกลิ่นของห้องน้ำแหละนะ ไม่ใช่กลิ่นอันนี้มันต่างออกไปนะครับมันไม่ใช่กลิ่นห้องน้ำหรอก รู้อะไรไหมผมไปดีกว่านะ ฝันดีนะไอ้หนู มันนั่งทำอะไรอยู่วะ แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆด้วยนะครับ แย่นะไงคุณผู้ชมหรือว่ามันคือคนร้ายปะคนเนี้ย คุยกับมันไม่ได้แล้วนะครับที่เราไปสงสัยไอ้ตำรวจคนนั้นหรือว่าตำรวจคนนั้นมันจะเป็นคนดี แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะลุงผมจะเดินเข้าบ้านแบบนี้ผมจะไม่หันหลังให้ลุงแน่นอนลุงจะไม่มีวันวิ่งเข้ามาแล้วก็กระซวกผมได้อย่างแน่นอนเนี่ยเฮ้ยโอเค ปิดประตูด้วยครับ แค่นี้ไอ้ลุงนั้นมันก็เข้าบ้านมาไม่ได้แล้ว รีบขึ้นไปนอนดีกว่าเรา ปิดประตูห้องเราอีกชั้นหนึ่ง นอนครับผม ตี 4:27มันเป็นคืนที่แปลกมาก ผมตื่นเพราะว่ามีเสียงดังเข้ามาจากข้างในห้องข้าง ผมตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงใครบางคนเนี่ยอยู่ห้องข้างๆ ผมต้องรีบออกจากบ้านให้เร็วที่สุด เอาแล้วไงคุณผู้ชมครับมันเข้ามาใครก็ไม่รู้หรือว่าจริงๆแล้วนักโทษหลบหนีมี2คนเลยวะ ทั้งไอ้คนที่บอกเป็นสายสืบแล้วก็ ไอ้ตาลุงคนนี้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูห้องมันเปิดเอง โอ้โหใจหนึ่งก็อยากดีใจหนึ่งก็อยากดูมันคืออะไรวะ แต่จังหวะนี้มันต้องเอาตัวรอดก่อนไหมอะ ประตูล็อกด้วย ผมต้องหาทางออกจากบ้านทางอื่น แล้วผมก็คิดได้ว่าผมต้องหาอะไรมาทุบหน้าต่างห้องนอน แล้วก็ปีนออกไป และสิ่งที่จะทุบได้มันอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ มันมีกล่องเครื่องมืออยู่ตรงกระต๊อบตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม อะไรทุบได้บ้างวะเนี่ย ไมโครเวฟเปิดได้ ไมโครเวฟไม่น่าจะทุบได้นะ ขวดเบียร์ ขวดเบียร์หยิบไม่ได้ครับ แย่อะไรไงคุณผู้ชม โต๊ะไม่มีอะไรเลย ตู้นี้ก็เปิดไม่ออก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีแค่ทิชชู่นะครับ แล้วก็รูปกรอบรูป เฮ้ยค้อน หยิบได้ด้วยคุณผู้ชม ทุบหน้าต่างห้องนอนของฉัน ทุบหน้าต่างห้องนอนของฉัน เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ โอ้โห เดินเข้าไปดูไม่ได้ด้วยมันติด อยู่ในตู้เสื้อผ้าปะเนี่ย คุณผู้ชม แม่งโคตรน่ากลัวเลย อันนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ ทุบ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 บานนี้ บานนี้ทุบไม่ได้ บานนี้ก็ไม่ได้ โอเค บานนี้ เอามีสองฉากจบด้วย ผมก็โดดออกไปที่หน้าต่าง เมื่อรู้ว่ามีคนอยู่ที่บ้านของผม ผมหวังว่าคุณจะชอบเกมนี้นะ ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ย อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นแบบเชิงบวกนะครับ ที่ Steam ด้วยล่ะ มาครับคุณผู้ชม ผมว่าอีกฉากจบหนึ่งเนี่ย เราน่าจะต้องเดินเข้าไปเลยปะ เปิดประตูแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ย ใครจะอยู่ใครคือคนร้าย โอ้ย เสียงเสียบแม่งโคตรเจ็บเลย เหมือนโดนเสียบจริงๆเลย อ๋อ อันนี้คือ true ending นะครับ คือฉากจบที่แท้จริง ฝันร้ายของผมเนี่ยจบลงเพียงเท่านี้ ผมโดนแทงแล้วก็ตื่นขึ้นมาโดยทันที ผมว่าเกมนี้คือดีเลยนะ สร้างโดยเด็กอายุ 15 ด้วยนะครับ แม้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีน้อยเดียวนะครับ แต่ว่าบรรยากาศที่เขาบิ้วมาเนี่ยมันแบบดีมากเว้ย มันน่ากลัวมาก มันทำให้ผมนั้นหวนคิดถึง Fear to Fathom ที่เรารักเลยสำหรับซีรีส์ Story to Tell เนี่ยก็คงต้องจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาทำออกมาอีกเหมือนที่เขาบอกอะ่ะ ผมก็จะรีบเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะ